มึงแดกแช่มสีขาว
อ้าวทำไมกูเรื่องเยอะจังวะ
เฮ้ย
อ้าว ว่าจะตกเลย
ไอ้ใหญ่หน่อยดิโอ้แม่งลูกโอ้โหกินจิ้ม
เฮ้ยมันโฟมันโฟมันโฟจริง
ผมน่าจะไม่ฟูขนาดนี้
เฮ้ยได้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 ลูกลูกชัวร์เลยลูกนี้ชัวร์เลย โอ้เหนียวหนับเหนียวหนับงานนี้มีเหนียวหนับ อ่ะเฮียเต็มแล้วทีนี้
กว่าจะหมดหม้อเฮีย
อ้าวเห็นไหมของมันต้องมี ฮะให้ผมมาทำคนเดียวทำไงอ่ะ
แล้วมันลงหนืดมากเลย
ให้ผมมาทำคนเดียวทำไง
ไม่พอเนี่ยมันเติมน้ำนี้
เห็นไหม ลักบี้เลยได้ลักบี้ไปเลยอ่ะ โอ้โหมั่วมั้ง
มันไม่ร่วงเลย
เฮ้ยค่อยๆดิเฮ้ย
ถ้ามันเป็นถุงก็ บีบ
พรุ่งนี้พากินนะเว้ย
นะเดี๋ยวเฮ้ยทำด้วยใจครับ
ฝีมือคุณนะเว้ย
ทำด้วยใจ
เมื่อยนะเว้ยเนี่ย
อ๋อจะบอกพระใช่ไหม กว่ามึงจะได้ฉันเนี่ยกูเมื่อยนะเว้ย
ตัดต่อเป็นไหม
ไม่เป็น
เยี่ยไม่ได้นะ
ส่งมาให้ผมเลยเดี๋ยวผมลงให้